สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวฤณดา วงศ์กาไสย เรียนอยู่ชั้นป สองทับเก้า จะมาท่องบทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ไก่แจ้ ของหม่อมเจ้าประภากร จากดอกสร้อยสุภาษิต เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแส กระชันเสียง โกงคอเรื่อยร้อง สองสำเนียง ฟังเพียงบรรเลง วังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้ มันนึก ถึงคุณครูผู้ฝึก สอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุข ทุกวันเอ่ย ขอบคุณค่ะ